ดาดาเดี๋ยว ช้าก่อน ยังมีผู้ชมอีกตั้ง 87%ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง 1209 สามารถกดติดตามช่อง 1209 ได้ที่ด้านล่างนี้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ฟิล์มด้วยนะคะ เราไปดูคลิปกันเลย วู้ฮู้ไปกัน
ครับตัวขาวบอกว่า
เฮ้ย
โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยตกใจหมด
เนี่ยไปเลยนี่นี่ไง
ไอสัตว์
อยู่ตรงนี้เอ๊บ
อยู่นี่อ่ะ
ใช่แล้ว
อะไรอ่ะ อ้าวไอสัตว์
<laughs> สลามตัวโคตรใหญ่
ไป เสกอะไรมาเนี่ยหรือเปล่า
สลามตัวโคตรใหญ่ทุกคน
มันเกิดขึ้นได้ยังไงโคตรแหลกเลย
โอ้โหดูดิส้ลามตัวบักเอฟอะโอ้โห
โอ
เฟนครับ Official
โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้เรามาทำคลิปแกล้งโกคิมเหมือนเดิมไว้ทุกคนแต่วันนี้ผมจะไม่ได้มาแกล้งเป็น spy เอ้ยไม่ได้มาช่วยเป็น spy นะทุกคนผมจะมาแกล้งเป็น spy ไว้ทุกคนก็จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยในโลกที่มีแต่สลามนะผมลืมบอกเลยในโลกนี้จะมีแต่สลามทั้งหมดเลยนะทุกคนเนี่ยอะไรก็เป็นสลามหมดเลยทุกคนดูดิโคตรเท่ทุกคนจะเอาชีวิตรอดยังไงวะมันอะมันเห็นมันจะอัดคลิปนะทุกคนเอ้ยเขาก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นยังไงก็จะเกรียนไหมก็ไปดูกันเลยอู้หู
เอ้ยเกิดมาที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย มันอ่านแล้วเหรอทุกคนชึบเดี๋ยวนะ
โอ้ โอเคครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น
ผมต้องทำการมีหยุดเวลานะมีที่หยุดเวลาแล้วดูดิ
Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกบล็อกสลามนะครับผมเตรียมของสำหรับการเอาชีวิตรอดครั้งนี้ไว้แล้วนะฮะท่านผู้ชม็
มันเซตนี้ไหมนะทุกคนมันแบบต้องทำภารกิจอะไรของมันไม่รู้ทุกคน เย ดเดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการแบบว่า
จะมีประมาณนี้นะฮะ
ไม่ตีมันนะ
โอ้โห
เอามันแหลกนิดหน่อยนะทุกคนถ้าเกิดเสียงผมแรกก็ขออภัยด้วยนะครับ
ก็จะมีประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม สิ่งที่คิดว่าน่าจะจำเป็นนะ
นี่ทุกคน ดูดิเบลตีมันดินี่
เฮ้ยอะไรอ่ะให้ใครตีอ่ะให้ตีอะก็เล่นอยู่คนเดียวโอ้ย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 ผมเผลอไปลงมัดอะไรหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันนั่นลงมาอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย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 
ปิ้วนี่ไง
เฮ้ยแค่เริ่มเกมมากระโดดแล้วโอ้ยอะไรเนี่ย
น้ำกรดมาน้ำกรดหรือเปล่า โอ้โหดูดิ เดี๋ยวนะเป้งหยุดเวลาไป ปิ้ว
โอ้โหแค่เริ่มเกมมากระโดดจัดหนักแล้วทุกคนโอ้โห
ปิ้ว ดูดิทุกคน ดูดิมีน้ำเมือกอะไรด้วยไม่รู้อะโอ้โหดูดิ
มันคืออะไรอ่ะ
แต่มาดูใกล้ๆแล้วล่ะโอ้โห
อะไรอ่ะเขียวๆนี่คืออะไรอ่ะแล้วมีปืนลอยได้ทุกคน
โอ้โหเราได้เหรอเป้งดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเขียวอีเลยเย่
เฮ้ย
เย่โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นผม
อะไร เสียงอะไร
มันเห็นผมว่าทุกคน
เสียงอะไรวะทุกคน
หยุดเวลาไปแล้วจ้า
ผมว่าผมได้เอาชีวิตรอดดีๆแล้วแหละ
แล้วก็ ปุ้งแล้วก็
อย่างแรกเราต้องทำยังไงดี
บ้ามโอ้โห
เฮ้ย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 
ยังเกลียนนะโอ้โหเดี๋ยวนะทุกคนผมต้องขุดฐานมันได้เนี่ยจังหวะเนี้ย
ครับตกครับดีกว่าครับตกครับครับตกครับ นี่อย่างแรกครับตกครับ
ครับตัวค้าบอกว่า ครับตัวค้าบอกว่า
เฮ้ย
โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยตกได้ไงเฮ้ย
ย ดูดิยังเกลียนนะทุกคนผมจะแปลงร่างเป็นสไปนะทุกคนชึบชึบ
เฮ้ยของตกไหมเนี่ย อ๋อลืมไปเซตให้ของไม่ตกโอเคว่าไป
เฮ้ยเส้นของไม่ตกไว้หรอวะชึบ
เฮ้ยทำไมอยู่ดีเป็นรูอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยมันได้ยินเสียงกินผมไหมวะ
เนี่ยทุกคนต้องคราฟของเอาไปใช้
โย โย โย
เฮ้ยใครยิงอ่ะใครยิงธน
โย โยโอู้โห
สเกล
นี่
สเกลก็ไม่มีน่ะ
พี่ไม่มีลุยวิตตองฉบับอะไรเนี่ยฉบับเกียนเหรอวะ
ใครยิงอ่ะ เฮ้ยใครยิงอ่ะท่านผู้ชมใครยิง
เมื่อสไปเป็นเด็กเกียนวะทุกคนชิวชิว
เฮ้ย
ปิ้ว
เฮ้ย
ปิ้ว
ใครอ่ะ
ปิ้ว
เอ้าสไปเอ้านายสวัสดีนาย
ปิ้ว ปิ้ว วันดีเลยสไป
นายมาจากคราวก่อนแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนี้โกคิม
ทำไมนายทำเราอย่างนี้
โอ้โหนี่แล้วให้ของนี่ไง
โอ้มาช่วยใช่ไหมมาช่วยอ๋ออะไรเนี่ย tutorial
เราเป็นคนดี เราเป็นคนดีนี่ไง ผมจะตีเนี่ยเป็นคนดีก่อนนะทุกคนมีไข่ดาวเนี่ยมีอะไรเดี๋ยวนะให้ไม้อุปกรณ์นี้มันไปแล้วกันทุกคน
เอาไปอะไรสักอย่าง ไม่รู้ อ๋อแป้งโรตีโอ้ยให้ไม้โอ้ให้หินด้วยโอ้ขอบใจมากเลยนาย
ชึบเนี่ยไปเลยนี่นี่ไง
ไอสัตว์
โย่พี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่ก่อนโต
ไอ้เหี้ยสไป
เอาชีวิตรอดโลกสลามแล้วมันไม่รู้ทุกคน
โอ้ยนายฉันติดตามผลงานนายมาตั้งนานนะเนี่ยสไปศิลปินศิลปิน
เย็ดดูดิ ฟิวโบะเนี่ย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 โอ้โหเท่ไหม ชอบมาชอบมา
เอาหาย
จุบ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 เดี๋ยวนะทุกคนผมจะทำการแบบเกรียนมันอะจะเกรียนให้โกคิมได้ทำการแบบว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ยังไงดีอะขุดบล็อกตกแล้วกันทุกคน
ครับของดีกว่าอีก
โห นี่มันยืนนี่นี่มันยืนนี่มันยืนนี่
เฮ้ยมันตีมันตี
มันยืนนี่มันยืนนี่มันยืนนี่
ไอ้สไปมันตี
ยืนนี่ยืนนี่ไอ้โกคิมโกคิมมันยืนนี่เจ้านี่ยืนนี่ยืนนี่
อ๋อ อ๋ออะไรอะนาย
นี่ยืนนี่ ยืนนี่ยืนนี่
ทำอะไรอะทำอะไรทำอะไร
ยืนนี่ยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้นี่นี่
อะไรอะ
ยืนอย่างนี้นี่ยืนอย่างนี้นี่นี่ยืนอย่างนี้นี่
อะไรอะ
ยืนอย่างนี้อึ๊บ
อยู่นี่เหรอ
ใช่แล้ว
อะไรอะ อ้าวไอสัตว์
<laughs> พี่ไม่มีลุยวิตอง
ไอ้ ที่นี่ อะไรวะอยู่ดีๆแม่งก็ตีตกตายขุดหลุมตกตายวัตถุฟ้า
ไม่ไหวเลยทุกคน ผีไม่มีลุยวิตองวะที่ผมทำการแบบว่าอะไรดีอะแกล้งเป็นแบบปืนนี้แล้วกันทุกคน
โอ้
ดูดิปิ้วปิ้วผมจะยิงมานะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ผมขอปรับเป็น easy แล้วกันนะผมจะเสกสลามนะทุกคน
นี่ โอ้เราไปตีมังกรดีกว่าจะได้จบจบไป
สลามอยู่ไหนวะสลามเนี่ยพี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่ก่อนโต
เราอาจจะอยู่กับสไปมันได้ไม่นาน เราไม่อยากเต้นระบำบำบำแล้ว
นี่ทุกคน โยโย่มาโย
โอ้ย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 ให้ปล่อยสลามโอ้
โย มาโย
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอวะโอ้โห
สลามเยอะเกินไม่ไหว
มีคนผมจะให้มันลอกคราบนะทุกคนมัน summon slime ไงวะทุกคน
ไม่ไหวโอ้โหไม่ไหวโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะตาย
summon slime summon slime size เขียนไงอะ
เฮ้ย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 จะตาย
ไซส์ 128ชึบโบะนี่ปะ
มานี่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 สลามมานี่มานี่มานี่
ชึบนี่ปะเอ้าไม่ได้หรอ
ช้าจังวะ
มันถึงไม่ได้วะทุกคนโบะปะโบะปะโบะปะ
โอ้ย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 ตีทำไมตีทำไม
โบโบยายาแบบโบโบยายาหรือว่ามันต้องใส่ command block วะทุกคน give command block ก่อนนะทุกคน
โอ้โหสลามโคตรเยอะเลยทุกคน
give sp command block
สไปอยู่น้อยนะต้องช่วยเรา
command block นี่ไง
สลามนางโง่
มาเสก command block นะทุกคนชึบแล้วก็เสกไปเลย ชึบวิธีเสก
ลุมกูใช่ไหมลุมกูใช่ไหม
ไม่รู้มันจะได้เปล่านะทุกคน
นี่นี่นี่อ้าว
โล่งอ้าว โป๊ะ เอาไม่ได้เหรอทำไมถึงไม่ได้วะทุกคน ตัวใหญ่วะโจะนี่ไง
อ้าวตกตายเสยโอ้ยอะไรเนี่ย
มาดิแล้ว เจอสลามตัวใหญ่มาดิดิ
อะไร ทุกคนอยู่ดีก็มีอะไรเนี่ยไป
โอ้โห สลามตัวโคตรใหญ่
เสกอะไรมาเนี่ยหรือเปล่าหรือเกิดขึ้นได้ยังไงโคตรแหลกเลย
สลามตัวโคตรใหญ่ทุกคน โอ้โหดูดิส้ลามตัวบักเอฟอะโอ้โห
โอ โอ้
ดูดิ
ยแหลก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 
ดูดิดูดิ สลามตัวบักเอกอะโอ้โหไม่ไหววะทุกคนทุกคน
อ่า เกมค้างอ่าฮะอุ้ยอุ้ยแหลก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 
อะไรวะเนี่ย โอ้สลามสลาม ดูดิดูสลามนี่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โห โหยังสุดอะสลามโคตรสุดเลยทุกคน
อะไรกันเนี่ยครับทุกคน
ชุดโอ้โหไม่ไหววะไอโกคิมถึงกับร้องอะทุกคนสลามตัวใหญ่เกินวะ
อะไรอะไรสลามอะไร
สลามตัวใหญ่เกินมาทุกคนไปไหนแล้ววะ
โหสลามเยอะจริง
สลามไปไหนแล้วอะตัวใหญ่ไปไหนแล้ววะทุกคนไม่ไหวเลย
อือหือ
ผมทำการแบบให้มันกดนะทุกคนผมจะให้มันกดไว้แล้วมันก็จะตายเองนะทุกคนชึบนี่มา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 งี้มางี้
เยอะอะ เอาอะไรนายสไปซ์เอาสไปซ์หายไปไหน
มานี่มานี่มานี่สไปอยู่นี่สไปอยู่นี่นี่สไปอยู่นี่ มานี่มานี่มานี่ชึบชึบมานี่มานี่มานี่นี่นี่มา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 ชึบชึบเดี๋ยวนะ
อ๋อ นี่สร้างป้อมปราการ
เอาสักไซส์เท่าไหร่เนี่ยไซส์50ไปทุกคนแค่ไซส์50 ก็พอนะนี่นี่ไอโกคิม
ไม่ต้องเข้ามาไอสัตว์ ไม่ต้องเข้ามา
อยู่นี่อยู่นี่
อุ้ยอะไรนาย
อยู่นี่อยู่นี่
อุ้ยอย่าตีอย่าตีเราอย่าตีเราไม
มางี้มางี้ มานี่มานี่นี่มาเดี๋ยวแกล้งมันนะทุกคนชึบกดไปเลยกดไป
่ อะไรอ่ะ ให้กดอ่ะ
ใช่
คืออะไรอ่ะ
กดดิกดดิ
โอเคโอเคโอเค
โย่ไปดิโย
ไอชิบหายไอ่สัตว์
เดี๋ยว โหตัวโคตรใหญ่ทุกคนผมลองทำ
ว่าอยู่คำสั่งอะไรมันขึ้น
สั่งร้อยดิ
อุ้ยไอ
ผมแล้วแบบ summon
คอมมานด์นี่นี่เอง
500ไปทุกคน500ไปเลยทุกคนเดี๋ยวฆ่าสลามก่อนนะทุกคนนี่ตายแล้วโห
อุ้ยอุ้ยแหลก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 
โหสลามตัวโคตรใหญ่อะ
โอ้แหลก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 
ขนาดนั้นเลยเหรอโห
ตายแล้วทุกคนเลยโคตรแหลกเลย
ผมเดี๋ยว summon slime ตัว500นะทุกคนโบโอ้โห
ไปเอนเดอร์เนาะ
เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้แม่ง500แม่งไม่ไหววะทุกคน
ถึงเวลานี้เราไปเอนเดอร์กันเลยดีกว่า
ขอสัก 150 100 100เหมือนเดิมไปแล้วกันทุกคน
โอเคอันนี้กูโง่เอง
มันไป Ender แล้วเหรอมันจะไป Ender ยังไงวะทุกคนมันจะไปยังไงอะเนี่ยมันอยู่ไหนอะ
น้อยน้อยน้อย
นี่อยู่นี่นี่อยู่นี่ปอมเดี๋ยวแกล้งมันทุกคน
เฮ้ยอะไร ไป Ender ก่อนไป Ender ก่อน
ปิ้ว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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผมจะไม่ได้มาช่วยเหมือนกันทุกคนผมจะมาแกล้งมันดูดิดูดิ
อ่ะค้าง
เออตายไป
รอบสอง
ตายไปโง่
ตายด้วยไอ้เหี้ย
ตายไป
ดีจริงๆ
อยู่ที่ผมจะลองเอ้ยเดี๋ยวเหลี่ยมเหรอวะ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 มาดิมาดิเร็ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะเกลียนมาเกลียนไม่ได้เกลียนไม่ได้
โอ้โห โอ้โหเร็วเร็วเร็ว
ไม่
อยู่ไหนอะ
ไม่เอาคืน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 โอ้ตายแล้วตายแล้วตาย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 
มาดิ ปิ้ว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 โอ้โหมาดีแล้วจิกกี้กูจิกกี้กูมาดี
โอ้ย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 ตายจะตาย เฮ้ย
มานี่มานี่มานี่ผมจะให้ประตูอันนี้มานะทุกคน
อะไร อะไรน้อยอะไรอะไร
ให้มันไปตีมังกรซะหน่อยวะมานี่ผมจะแก้มันจะช่วยมันวะเนี่ย
อ๋อไป Ender ใช่ใช่ใช่ไป Ender ก่อน
ชึบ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 โอ้โห
ไป Ender ก่อนไป Ender ก่อน
ไป Ender ว่ะ ไม่ให้ไปหรอกแบล่นี่ไม่ให้ไปหรอกเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีอาวุธเอ้ยเฮ้ยโอ้ไม่กล่องครับ
ไม่ให้ไปหรอกแบลผมจะช่วยมันตีมังกรแบบพลางๆนะทุกคน
อะไรเนี่ย
ช่วยมันตีแบบพลางๆแบบ
นายจะมาช่วยเรานายจะมาแกล้งเราเนี่ยสปอย
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อลงไปก็ลง
มันจะมาช่วยตกไปแล้วทุกคนถ้ามันเข้าใหม่แล้วก็ทุกคน ผมจะต่อท้ายมันไปเลยนะทุกคน
อ่าฮะ อ่าแล้วเกิดมาก็ตกตายอ่าฮะอ่าฮะ
ชึบชึบชึบโอ้โหใช่เหรอวะ มันตกตายเหรอ
เอออย่างนี้เขายังชั่วนะ
เอ้าผมจะลองไปหามันนะทุกคนชึบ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 
โอ้ไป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 
spawn point
ลง
เอาไม่ต้องละทุกคน
โอ้โหสไปซ์ตด
โอเคครับผมนี่ทุกคนมาต่อกันเลยแล้วกันผมจะช่วยมันหรือมันจะแกล้งแบบมันทุกคน
หืม โอ้โหคนดังโคตรใจดีเลย
เดี๋ยวผมแบบไปฆ่ามันเลยมันไม่ต้องอะไรเลยอะไม่ต้องอะไรเลยอะ
เย้ถามมังกรมาเย้
ดู
คนมาป่ามังกรว่ะ
โอ้โหเลือดรถเขาเยอะอะ ดูดิ
โอ้โห
บาม
มังกรโอ้โหโอ้โหเลื่อนรถอย่างไว
บาม เยอะไวจริงทุกคน
ตายเลยไหมเนี่ยตายเลยไหมเนี่ย
โย่นี่ไงมังกรตายเฮ้ยเดี๋ยวผมลองเสก summon มังกรให้ตัวเล็กๆนี่ทุกคนจะเป็นยังไงวะ
เฮ้ย เยสเคแม่งโคตรโหดเลยว่ะ
Ender Dragon
เยสพี่แกของจริงระบำบัมบัมเลย
Ender Dragon ชึบชึบชึบแล้วก็อะไรอะ
โอ้โห
แล้วก็ไซส์
เราจบเกมอย่างไวเลยนะฮะทุกคน
แล้วก็ไซส์10ได้ไหมอะ
อืม
ไซส์10เนี่ยมังกรไซส์10นี่ ไม่ได้ว่ะทุกคนไม่ได้จริงว่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรนะทุกคน
เอามาอีกตัวได้ไงหรือมันบั๊ก
นี่ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปแค่นี้แล้วกันนะครับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะทุกคนนี่ก็ผมก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นยังไงไปต่อก็สวัสดีครับอะไรของผมทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องโกคิมละนี่ไง
อะไรอ่ะ อ้าวแล้วในบ้านอ่ะนะฮะกลับบ้าน อ๋อนี่
ให้สักอันหนึ่งมาทุกคนโจะนี่ไง
อ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้โห
ได้กลับบ้านสมใจอยากแล้ว
โคตรสุดอะโอ้โห ที่ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
อย่างน้อยก็สร้างมังกรเอนเดอร์ได้
สลามตัวใหญ่จริงทุกคนไม่ไหวเลย